พระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่ลักษมีพระองค์ทรงเป็นมหาเทพผู้มีความมั่งคั่ง แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ รูปลักษณะของพระองค์สง่างามนะคะ ทั้งรูปลักษณะและก็กิริยามารยาทนะคะ ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องความงามทุกประการนะคะ พระองค์ทรงเป็นพระชายาที่ซื่อสัตย์ต่อองค์ขององค์พระนารายณ์นะคะ จึงทำให้ผู้คนมีความศรัทธาและมาขอพรเรื่องของความรักโดยเฉพาะยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอความรักให้สมหวัง คนที่มีคู่แล้วก็ให้รักกันยั่งยืนตลอดไปนะคะ ดังนั้น การที่ได้มีโอกาสมาขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ พระองค์ก็จะประทานเรื่องของความงาม แล้วเราจะเห็นว่าตามคลินิกความงามก็จะมีการบูชาพระแม่ลักษมีนะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่าพระองค์ยังเป็นพระแม่โพสพที่อวตารมานะคะ พิกัดที่ตั้งขององค์พระแม่ลักษมีนะคะ อยู่ชั้นสี่นะคะ บริเวณดาดฟ้าห้างเกษรพลาซ่านะคะ เครื่องสักการะบูชาที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นธูปเก้าดอกนะคะ แล้วก็เป็นธูปสีชมพูนะคะ ตอนนี้งดเว้นการจุดธูปนะคะ เราปักเพื่อสักการะบูชานะคะ แล้วก็เทียนค่ะ ดอกไม้ก็เป็นดอกบัวสีชมพูนะคะ ได้รับความนิยมดังเห็นภาพด้านหลังนะคะ น้ำสะอาด น้ำอ้อย นมจืด แล้วก็นิยมจะเป็นนมสีชมพูนะคะ ของหวานก็มีบ้างนะคะ แต่ขอเว้นเว้นพวกเครื่องคาวทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่าพระองค์มีความงดงามสง่ามากเลยค่ะ ก็ขอชื่นชมบารมีของพระองค์ตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ
พระแม่ลักษมีที่อยู่ตรงชั้นดาดฟ้าของเกษรพลาซ่านะคะ จะเป็นทรงรูปยืนค่ะ อยู่ใจกลางแจ้ง ใจกลางสี่แยกของสถานที่ที่ล้วนจะเป็น ที่ประดิษฐ์ของเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์นะคะ ดังนั้นองค์พระแม่ลักษมี พระองค์ที่ประดิษฐ์อยู่ที่บนดาดฟ้าของเกษรพลาซ่านะคะ จะมีพลังแรง จะมีคนมาขอพรและมักจะได้ตามที่ขอนะคะ ถ้าดูจากเครื่องสักการะบูชาก็จะมีคนมาไหว้สักการะขอพรพระองค์อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดสายนะคะ เคล็ดลับการขอพรพระแม่ลักษมีสายมูต้องห้ามพลาดเลยนะคะ การขอพรขอให้ ทำด้วยใจศรัทธา บูชาพระแม่ลักษมีอย่างต่อเนื่องค่ะ สิ่งที่ขอพรสำเร็จเนื่องจากพระองค์เป็นเทวีแห่งความโชคลาภร่ำรวยและความรักนะคะ จึงเหมาะแก่ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน เนื้อคู่ ความร่ำรวย ความสมหวังในความรัก การเจรจา ติดต่อค้าขาย การที่ต้องการมีเงินเก็บเงินออมจากชีวิตที่ไม่มีเงินที่มั่งคั่งมั่นคงนะคะ คนส่วนใหญ่มาขอพรแล้วชีวิตจะดีขึ้น ทำให้ยิ่งเพิ่มความศรัทธาต่อองค์พระแม่ลักษมีนะคะ นอกจากนี้ คนที่นิยมทำศัลยกรรมความงามไม่ว่าชายหรือหญิงนะคะ จะมาขอพรให้พระแม่ลักษมีดลบันดาลขอพรให้การทำศัลยกรรมนั้นประสบความสำเร็จได้ความสวยและรูปลักษณะตามที่ต้องการโดยที่ไม่มีสิ่งใดผิดพลาดนะคะ จะเห็นได้ว่าคลินิกหรือสถานความงาม มักจะนิยมขอพรและบูชาพระแม่ลักษมีนะคะ ดังนั้นผู้ที่เคยสัมผัสถึงพรอันประเสริฐจากพระแม่ลักษมีแล้ว จึงมีความเชื่อและมีความศรัทธาและบูชาองค์พระแม่ลักษมีอย่างต่อเนื่อง
ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ